เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ณ เซ็นทรัลพระราม สอง เรียกได้ว่าเป็นงานใหญ่แห่งปีของ I'AURA ล่าสุด ซี อี โอ ตัวแม่อายุน้อยร้อยล้าน อย่างแอน รุจิรามาน้อย หรือแอน I'AURA ทุ่มกว่า สาม ล้าน จัดทุกอย่างอย่างยิ่งใหญ่ พรีเมียม พิเศษสำหรับตัวแทนประเทศไทยและเมียนมา บอกได้เลยว่าห้างแตกของจริง พร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการ บุกตลาดสกินแคร์ทุกรูปแบบ วันนี้ยกทัพศิลปินชื่อดังทั้งฝั่งไทยและเมียนมา รวมไปถึงสาวสวยมิสแกรนด์เมียนมา และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง รวมแล้วเกือบ สิบ ท่าน กับเหล่าเซเลบริตี้ทั้งไทยและเมียนมา นำทีมโดยสนยุกต์ ไป่ทาคน ลิลลี่ ภัณฑิลา นี้ภายในงานยังมีกิจกรรมและรางวัลให้ผู้ร่วมงานอีกมากมาย เรียกได้ว่า I'AURA ใจป้ำแจกแบบจุกๆค่ะ
พูดถึงงานเปิดตัว product ใหม่ในวันนี้หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับงานวันนี้ก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆนะคะ ที่ศิลปินทุกคนนะคะ เข้าร่วมงานนี้อย่างเอ่อ happy มากๆนะคะ เพราะว่าแฟนคลับมากันเยอะมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณทั้งลูกค้าเมียนมาแล้วก็ลูกค้าในไทยมากๆนะคะ ที่สนับสนุน I'AURA มาตลอด
เห็นว่ามีดาราเซเลบเข้าร่วมยินดีในวันนี้มากมายเลยเป็นยังไงคะดาราเซเลบเข้าร่วมยินดีในวันนี้มากมายเลยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็รู้สึกประทับใจค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติร่วมงานกับ I'AURA นะคะ ก็รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยเอ่อพิเศษมากๆนะคะ ที่มาร่วมงานนี้เพราะว่าแอนตั้งใจมากๆนะคะ ทุกรายละเอียดก็คือดูงานเองทั้งหมด
อย่างความพิเศษ
ค่ะสินค้าที่เปิดตัวไปนะคะ เป็นดีมีโทนเนอร์แล้วก็ลาเมล่าครีมเจลนะคะสองตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายค่ะ ไม่มีน้ำหอมแอลกอฮอล์พาราเบนนะคะ ช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราสุขภาพดีด้วยค่ะ
วางการตลาดไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะการตลาดนะคะต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ทำมานะคะ อย่างที่บอกเลยว่า เก้า ปีเราไม่เคยมีพรีเซนเตอร์เลยนะคะ เราขายกันแบบปากต่อปากนะคะ แล้วก็ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำตลอด เพราะฉะนั้นนะคะ สินค้าของเรานะคะจะเป็นสินค้าคุณภาพนะคะ แล้วก็ราคาที่เหมาะสมค่ะ เรายังจะโปรโมทนะคะ ต่อไปค่ะ แล้วก็สามารถโปรโมทผ่านสื่อต่างๆนะคะ
นะ น้องมาเลย
ทางช่องทางโซเชียลทั้งไทยและก็ต่างประเทศค่ะ
เห็นว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มี product ที่ออกมาแล้วก็โด่งดังที่ประเทศเพื่อนบ้านมากๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นตัวผลิตภัณฑ์อะไรอ่ะ
ค่ะสินค้าของ I'AURA นะคะ ที่ขายมาตลอด เก้า ปีนะคะ แล้วก็เป็น product นางฟ้าของเราเนี่ยมีอะโลเวราเจลแล้วก็กันแดดนะคะสองตัวนี้นะคะอยู่มาตลอดนะคะ เก้า ปีไม่เคยมีพรีเซนเตอร์เลยนะคะ แล้วก็เป็นการตลาดที่แทบจะใช้งบน้อยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าซื้อซ้ำตลอด
ลี่คะเข้าร่วมงานวันนี้ร่วมแสดงความยินดีเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติค่ะคือจริงๆแล้วเคยเริ่มงานกับคุณแอนไปแล้วหนึ่งรอบค่ะ และนี่ก็คือรอบที่สองแล้ว แล้วก็กระแสตอบรับดีมากๆจริง ๆ แล้วแฟนคลับพม่าคือน่ารักมากๆจริง ๆ ค่ะ อืม
พี่สน มาร่วมแสดงความยินดีกันกับทางไอออร่า
ครับผมก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกแบบอ่าหมายถึงว่าชื่นชมเขามากๆนะชื่นชมน้องแอนมากเป็นคนที่แบบเออเริ่มธุรกิจตั้งแต่เด็กๆแล้วก็แบบประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้คือแบบเป็นกำลังใจให้ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กรุ่นใหม่หลาย ๆ คนเลย
ขอบคุณนะคะ
ครับ
อันนี้หนูเป็นน้องใช่ไหม
เป็นน้อง
ใช่
คือหน้าเด็ก
พี่พี่เป็นพี่
หน้าเด็กมาก
มากๆเลย
พยายามอยู่ครับ
อยากให้ฝ่ายทาคนพูดถึงแสดงความยินดีถึงแบรนด์ในวันนี้เนี่ย
Sorry.
Can you tell uh, how you feel about this uh, event about I'AURA brand?
Oh, okay.
พูดภาษาอะไรคะภาษา อังกฤษพม่า
How can I say?
เป็นภาษา
First time Myanmar.
မြန်မာရတယ် မြန်မာရတယ်
Okay. Okay. အာဒီနေ့ဒီပွဲလေးလာတက်ရတာအရမ်းဝမ်းသာတယ်ပြီးတော့ I'AURA နေပြီးတော့အခုလိုမျိုးတကူကဖိတ်ပေးတဲ့အတွက်လည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်ဆိုတော့အကြောင်းပြောချင်ပါတယ်အဓိကတော့အမောက်ပေါ့။
แต่สุดท้ายนี้ค่ะหลายๆคนอยากเป็นตัวแทนหรือว่าต้องการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์สามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ค่ะสำหรับประเทศไทยนะคะ เราก็มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ ทั้งเมียนมาในไทยนะคะ แล้วก็ทั้งตัวแทนไทยค่ะ ถ้าตัวแทนไทยนะคะ สามารถติดตามช่องทาง TikTok ได้เลยนะคะ เยอะมากๆนะคะ จะมีการเอ่อปักตะกร้า TikTok ไว้นะคะ แล้วก็เพจ I'AURA Thailand ค่ะ ถ้าเมียนมาสามารถติดตามที่เพจ I'AURA Myanmar by ซี อี โอ ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะขออนุญาตรีเสิร์ชสักครู่นะคะ